ค่าน้ำตาลห้าร้อยนี่ถือสูงมากถึงขั้นฉีดอินซูลินแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะ admit ที่โรงพยาบาลหมอบอกเนี่ยว่าสามารถทำให้ไตวายเฉียบพลันได้เลย ผมธีรเดชแก้วพระพานอายุ สี่สิบเจ็ด ปี มีอาชีพเป็นนักธุรกิจครับผมอาการที่เจอนะครับตอนแรกก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเรามันแปลกขึ้นนะจากการที่การปัสสาวะเนี่ยมันไม่ได้ถี่เนาะตอนตอนที่เป็นโอ้โหหลังๆนี่ถี่บ่อยฉี่บ่อยมาก ก็มีระยะการฉี่ต้องบอกว่าวันหนึ่งนับไม่ถ้วนก็รู้สึกว่าให้มันผิดปกติหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้เอะใจว่ามันเกิดเป็นสภาวะเบาหวานแล้วก็มีโอกาส ใช้ชีวิตโดยการขับรถขับรถจนเบลอเลย อยู่ดีเขาให้รับบัตรเราก็ขับเตลิดไปเลยเหมือนกับสมองไม่สั่งงานก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันผิดปกติมากแล้วแล้วก็มือเท้าเริ่มชาได้ยินเพื่อนเล่าว่าคนเป็นเบาหวานจะมีอาการประมาณนี้ก็เอะใจว่าเฮ้ยเราเป็นเบาหวานหรือเปล่านะก็มีโอกาสได้เข้าไป ต้องไปไปวัดค่าน้ำตาลเนาะก็คือไปที่ที่โรงพยาบาลหมอเจาะน้ำตาลดูโอ้โหสิ่งที่เจอ คือคือหมอตกใจเราเฉยๆหมอบอกว่าน้ำตาลห้าร้อยโอ้โหน้ำตาลห้าร้อยนี่ถือสูงมากหมอบอกเนี่ยว่าถ้าเกิดน้ำตาลห้าร้อยเนี่ยสามารถทำให้ไตวายเฉียบพลันได้เลย ความกลัวก็เกิดขึ้นหมอเลยบอกว่าให้นั่งพักก่อน แล้วทำยังไงก็น้ำตาลให้ลงถ้าเกิดน้ำตาลไม่ลงไม่สามารถกลับบ้านได้ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแอดมิทที่โรงพยาบาลวันนั้นก็รู้สึกเกิดความกลัวขึ้นมาหลายหลายเรื่องเลยนะก็นั่งนั่งพักอยู่ชั่วโมงหนึ่งน้ำตาลก็ไม่ลงหมอก็ฉีดยาจนถึงขั้นฉีดอินซูลินน้ำตาลก็ยังไม่ลงอีกก็เลยนั่งสักพักใหญ่ๆน้ำตาลลงลงน้อยมากอยู่ที่จากห้าร้อยเหลืออยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าโอเคแต่อาการสนทนาเรายังปกติเรายังเรายังสามารถควบคุมอาการได้ จนหมอให้กลับไปพักที่บ้านแต่ต้องดูแลใกล้ชิดโดยอสมจะต้องมีการวัดน้ำตาลอยู่ตลอดตั้งแต่เช้าตื่นนอนก่อนกินอาหารหลังกินอาหารแต่น้ำตาลก็ไม่ลงเลยความกังวลเกิดขึ้นจนมีเพื่อนแนะนำว่าวันนี้คนเป็นเบาหวานผมก็เป็นเขาก็เป็นนั่นแหละเพื่อนก็เป็นบอกว่าทานทานตัวนี้ละอองเกสรดอกไม้จะทำให้ น้ำตาลลดลงรู้สึกว่าละอองเกสรดอกไม้ดียังไงเราก็ search หาข้อมูลจนในที่สุดก็มีโอกาสได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรารู้สึกว่าเออหลังจากทานไปแรกๆควบคู่กับยาที่หมอให้ตอนที่หมอให้ยามานี่เยอะมากก็รู้สึกว่าโอ้โหกินแล้ว ตับไตมันจะไม่ไปไหนหมดเหรอนะก็เลยหาโอกาสที่จะรักษาร่วมด้วยก็ทานผลิตภัณฑ์ละอองเกสรดอกไม้จนน้ำตาลในเดือนแรกกลับลงมาสู่สภาวะปกติจากที่หมอบอกหมอก็ชมว่าโอ้คุณไปทำอะไรมาทำไมน้ำตาล คุณดีขนาดนี้ แต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มที่เฝ้าระวัง ก็คือยังต้องทานยาอยู่ จนในเดือนที่สองหมอปรับลดยาลง จนปัจจุบันเนี่ยกินยาร่วมกับหมอเนี่ยเหลือเพียงแค่ครึ่งเม็ด แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะกินข้าวได้นี่ต้องเตรียมยาออกมาเป็นเป็นหลายเม็ดมาก จนรู้สึกว่าพฤติกรรมการดำเนินชีวิตในสภาวะแบบนี้เรารู้สึกว่ามันมันไม่โอเคเลย การทำงานก็ไม่มีประสิทธิภาพ จนในที่สุดร่างกายกลับมาเป็นปกติในปัจจุบันนี้ ก็เหลือยาครึ่งเม็ด การใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะการการออกทำงานการขับรถ แล้วก็ระบบประสาทการมองเห็นต่างๆเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีปกติทุกอย่างแล้ว ขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ ละอองเกสรดอกไม้ที่ทำให้ผมกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปกติ วันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับคนที่มีอาการคล้ายๆกันนะครับ วันนี้เราอย่าเอะใจเพราะว่าดูแลดีกว่าการรักษา